เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer รถปี เก้าเก้า ครับ สวยๆ เครื่องเกียร์ดี สีสวย ช่วงล่างแน่น เดินทางไกลสบาย กับแอร์เย็นฉ่ำๆครับ ใช้น้ำมันล้วนๆนะครับ คันนี้น้ำมันล้วนๆ พร้อมใช้ได้เลย ห้องเครื่องสวยสะอาดครับ เดิมบาง บอดี้ดีครับ ตะเข็บซุ้มโช้คซ้ายขวารอยปั๊มรอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบๆนะครับ ไม่มีชนหนัก ภายในสะอาดครับ เบาะหุ้มหนังพร้อมกับแผงซาวด้วยครับ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ช่วงล่างแน่นๆ เล่มครบๆ กับราคามอไซค์ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ เอาไปขี่กันหล่อๆครับ ขี่เที่ยวขี่เดินทางได้สบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ